ช่วงเช้าวันนี้ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินและรองประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อได้เดินทางไปยังยิมเนเซียมของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน เพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนเกาตวนเข็มที่ 2 โดยทั้งสองได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเมื่อปลายเดือนสิงหาคม และเว้นระยะห่างมาจนครบ 4 สัปดาห์แล้ว โดยก่อนฉีดแพทย์ได้สอบถามอาการหลังฉีดวัคซีนเข็มแรก ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินกล่าวว่า มีเพียงอาการปวดแขนข้างที่ฉีดเล็กน้อย ไม่มีอาการข้างเคียงอื่นๆ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการฉีดวัคซีนหลังฉีดเสร็จก็ได้โชว์บัตรสีเหลืองที่บันทึกการฉีดวัคซีนโควิด-19 พร้อมโพสต์ผ่าน Facebook ว่า ตนเองได้ทำการพิสูจน์แล้วว่า วัคซีนที่รัฐบาลจัดสรรให้นั้นมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ขอให้ทุกคนวางใจได้ หลังเสร็จสิ้นการฉีดวัคซีนให้กับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินแล้ว ไม่ถึง 30 นาทีเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ให้กับรองประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ด้วยซึ่งการเข้ารับวัคซีนพร้อมกันของผู้นำไต้หวัน เป็นการกระทำที่แสดงออกถึงการสนับสนุนวัคซีนที่ผลิตในประเทศ มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน